ผมก็ต้องย้ำอย่างนี้นะครับว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับและก็ไม่ได้หนักกระบาลใครด้วยเรียนด้วยความเคารพนอกจากนักการเมืองชั่วชั่วมึงจะกลัวอะไรกับรัฐธรรมนูญ เอาหลักคิดง่ายๆท่านผู้ชมที่รัก ถ้าเกิดนักการเมืองจะเข้าไปแก้รัฐธรรมนูญ แล้วนักการเมืองเป็นผู้ที่ต้องใช้กฎหมาย เป็นผู้ที่ต้องเข้าไปในสภา เป็นผู้ที่ต้องไปวุ่นวายอยู่กับกฎหมายแต่ละฉบับแต่ละฉบับแต่ละฉบับที่ถูกนำเสนอเข้าสู่สภาเพื่อมีการปรับปรุงแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงหรือแม้กระทั่งการร่างกฎหมายฉบับใหม่ก็ตาม นักการเมืองต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงคำถามคือว่าท่านผู้ชมที่รักครับ ท่านเห็นควรจะให้นักการเมืองซึ่งต้องเป็นผู้เล่นในกติกานี้เนี่ยอยากจะให้นักการเมืองซึ่งเป็นผู้เล่นสามารถกำหนดกติกาได้เองเหรอครับท่านผู้ชมที่รักครับ ขณะที่เราเป็นพลเมืองไทยเราทุกคนต่างหากที่ควรจะมีสิทธิ์ในการกำหนดกติกานี้ส่วนใครเล่นได้ก็เล่นไป ใครเล่นไม่ได้ก็ออกไป นี่หลักมันควรจะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมที่รัก ไม่ใช่นักการเมืองเนี่ยไปออกกฎกติกาเองแล้วก็เล่นกันเองท่านผู้ชมเชื่อเรื่องการฮั้วหรือเปล่าล่ะในบรรดานักการเมือง ผมเชื่อครับมันมีแน่นอนท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะประเด็นอะไรก็ตามที่ทำให้พวกมันจะถูกตัดสิทธิ์ในการเลือกตั้งมันฮั้วแน่ ประเด็นอะไรก็ตามที่ทำให้นักการเมืองมันหาประโยชน์จากงบประมาณแผ่นดินยากขึ้นมันไม่เอาแน่ๆท่านผู้ชมที่รักครับเพราะฉะนั้นในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการให้ความเห็นชอบว่าควรจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เนี่ย เราต้องขัดแย้งกับนักการเมืองนักการเมืองจะคิดยังไงก็ช่างหัวกระบาลมันท่านผู้ชมไม่ต้องไปสนใจ เราในฐานะที่เราเป็นประชาชนเราต้องเป็นผู้ออกแบบกฎและกติกาเพื่อให้นักการเมืองเข้ามาเล่นตามกฎและกติกาซึ่งเจ้าของสิทธิ์เขาเป็นผู้ออกแบบครับ ไม่ใช่นักการเมืองครับท่านผู้ชมที่รัก ผมไม่ได้พูดเฉพาะเจาะจงนะครับว่าเป็นพรรคไหนพรรคไหนพรรคไหนอะไรยังไงเราพูดกันอย่างตรงไปตรงมาผมใช้คำว่านักการเมืองผมไม่ได้ใช้คำว่านักการเมืองของพรรคนี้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 ไม่ใช่ แต่เรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญหรือว่าการจะยกร่างใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องระหว่างนักการเมืองกับพี่น้องประชาชนเจ้าของสิทธิ์ในการเลือกตั้งท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ ถ้าเราไม่เลือกมันสักอย่างมันก็เข้าสภาไม่ได้หรอกครับ ไม่ว่าใครก็ตามท่านผู้ชมครับต่อให้สมัครเขตหรือว่าสมัครบัญชีรายชื่อก็ตามถ้าเราไม่ใช้กากบาทมือของเราไปกากบาทในหมายเลขที่เราต้องการเขาจะเข้าสภาไม่ได้ เด็ดขาด เพราะอะไรครับ เขาไม่ได้กำหนดนะครับว่านักการเมืองเท่านั้นถึงจะเลือกนักการเมืองเข้าสภาได้ไม่ใช่แต่เขากำลังหมายถึงพี่น้องประชาชนผู้มีอำนาจที่สถาปนารัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมาเท่านั้นครับ ถึงจะมีสิทธิ์ในการเลือกใครเข้าไปนั่งอยู่ในสภาเพื่อไปแก้ไขกฎหมายหรือไปบริหารประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่ ประชาชนเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้น คำถามว่าควรจะมีการเห็นด้วยกับการจะแก้หรือว่าร่างยกร่างใหม่หรือไม่เนี่ย คำตอบมันมีอยู่แค่สองอย่างเท่านั้นหนึ่งคือ เห็นชอบกับสองคือไม่เห็นชอบนักการเมืองส่วนใหญ่เห็นชอบครับท่านผู้ชมไปตรวจสอบได้เลย ส่วนใหญ่การเห็นชอบเท่านั้นแหละครับเพราะอยากจะแก้กติกาให้ตัวเองสามารถทำงานได้ซึ่งก็เป็นแง่ดีที่เขาพยายามจะอธิบาย ให้พี่น้องประชาชนทั่วไปได้เห็นว่าผมนี่เป็นนักการเมืองผมเข้าไปปุ๊บผมจะได้ทำงานได้คล่องตัวมากขึ้นอย่างงู้นอย่างนี้แต่ขอประทานโทษท่านผู้ชมที่รักครับ ผมขออนุญาตมองในฐานะที่เราเป็นประชาชนในฐานะที่เราเป็นผู้สถาปนารัฐธรรมนูญฉบับนี้ ผมเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ เราจำเป็นจะต้องเห็นต่างจากที่นักการเมืองเขาคิด ในเรื่องนี้นะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งในเรื่องนี้ เพราะอะไรครับเพราะเราคือผู้สถาปนารัฐธรรมนูญฉบับนี้ นั่นแปลว่าเราต้องคำนึงถึงสิ่งที่เราต้องการให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีผลสืบเนื่องไปตลอดชั่วชีวิตชั่วลูกชั่วหลานจนกว่าไอ้นักการเมืองชั่วๆทั้งหลายเนี่ยมันจะตายโหงตายหาพ้นไปจากแผ่นดินไทยซะ รัฐธรรมนูญแก้ไขได้ครับท่านผู้ชมที่รักครับ คุณอยากแก้ไขมาตราไหนคุณแก้ได้เลยในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรคุณไม่ต้องส่งเรื่องมาขออนุญาตประชาชนหรอกครับ คุณแก้ได้เลยกฎหมายมีอยู่แล้ว อยากทำอะไรก็ทำไปสิครับเป็นหน้าที่ของคุณคุณทำไปสิครับ ถ้าเกิดประชาชนก็เห็นด้วยเขาก็เลือกคุณถ้าเขาไม่เห็นด้วยเขาก็ไม่เลือกคุณก็แค่นั้นเองสิทธิ์ของประชาชนคือการกำหนดทิศทางของประเทศชาติท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นผู้ออกแบบรัฐธรรมนูญเท่านั้นซึ่งเราก็สถาปนามาแล้วเรียบร้อยนักการเมืองเป็นใครทะลึ่งอยู่ดีๆจะมายกร่างใหม่ ผมตั้งคำถามคำเดียวท่านผู้ชมครับในเมื่อรัฐธรรมนูญไม่ได้ทำอะไรผิดและก็ไม่ได้หนักกระบาลใครด้วยเนี่ยนะครับ จะแก้ไปหาสวรรค์วิมานอะไรไม่ทราบ มึงจะไปยกร่างใหม่หาสวรรค์วิมานอะไรไม่ทราบการยกร่างแต่ละครั้งแต่ละครั้งเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านท่านผู้ชมที่รัก มันเอาไปทำอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับโดยที่ไม่จำเป็นว่าจะต้องมายุ่งวุ่นวายกับรัฐธรรมนูญเลย ถ้าคุณไปแก้กันในสภาเนี่ยมันก็จบแล้วครับคุณจะไปแก้มาตราไหนก็แก้ไปสิไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวถูกไหมครับเพราะมันมีเบี้ยในการประชุมอยู่แล้ว ก็ทำไปนะครับไม่ใช่ปัญหาอะไรไม่มีใครว่าแต่การที่คุณบอกว่าจะยกร่างใหม่ผมมองด้วยความเป็นห่วงเป็นใยชาติบ้านเมืองในต่อไปนี้ คุณกำลังต้องการจะไปแตะมาตราหนึ่งหนึ่งสองใช่หรือไม่ผมชี้หน้าเลยนะครับชี้หน้าตรงนี้เลย ถ้าใครคิดจะชั่วอย่างนี้ปิดทีวีปิดมือถือแล้วไปดูอย่างอื่นซะ ผมชี้หน้าได้เลยครับมันเอาแน่ครับมันจะต้องไปแก้หนึ่งหนึ่งสองแน่ๆปากเวลาไปหาเสียงมันก็บอกว่าคนละอย่างกันค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเพราะว่าเราจะแก้เราจะยกร่างรัฐธรรมนูญไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนึ่งหนึ่งสองเลยนะคะปัญญาอ่อนสิ้นดีมึงไปพูดอย่างนี้ได้ยังไงกับพี่น้องประชาชน ไปพูดในสิ่งที่มันพูดแค่ครึ่งเดียวได้ยังไงกับพี่น้องประชาชนคุณหลอกลวง เจตนาอย่างนี้ไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับผมเรียนด้วยความเคารพใครอยากตัดคลิปผมเอาไปเผยแพร่เชิญนะครับตามสบาย หนึ่งหนึ่งสอง เป็นกฎหมายอาญา กฎหมายอาญาที่เกี่ยวเนื่องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ผมจะไม่ใช้ศัพท์ทางเทคนิคนะครับเพราะถ้าเกิดใช้ศัพท์ทางเทคนิคพ่อแม่พี่น้องประชาชนบางท่านอาจจะเข้าใจยาก ผมแยกอย่างนี้ว่าหนึ่งหนึ่งสองคือกฎหมายอาญา กฎหมายอาญาสูงกว่ากฎหมายอาญาก็คือรัฐธรรมนูญท่านผู้ชมที่รัก รัฐธรรมนูญคือร่มคันใหญ่ๆที่ภายในร่มเนี่ยบรรจุไว้ด้วยกฎหมายอาญากฎหมายแพ่งและพาณิชย์กฎหมายมรดกกฎหมายอะไรต่อมีอะไรในรูปของร่างหรือว่าพระราชบัญญัติเรียกว่าเป็นชั้นของกฎหมายก็คือพระราชบัญญัติต่ำกว่าพระราชบัญญัติก็จะกลายเป็นกฎกระทรวง เป็นพระราชกำหนดเป็นกฎกระทรวงเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับทั้งหมดเนี่ยมัน ถูกรัฐธรรมนูญ ปกคลุมอยู่ทั้งหมด รัฐธรรมนูญปกคลุมแปลว่าอะไรครับแปลว่าเวลาจะออกกฎหมายแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละฉบับแต่ละฉบับแต่ละฉบับจะต้องมีความสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญซึ่งคลุมอยู่ทั้งหมด นึกออกไหมครับ มาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นกฎหมายอาญาซึ่งก็อยู่ใน ความคุ้มครองของรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกันจุดมุ่งหมายของมาตรานี้คือต้องการที่จะให้มีกฎหมายเพื่อ ป้องกันการละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมย้ำนะครับผมจะพูดอย่างนี้เสมอว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ใช่พระองค์ใดพระองค์หนึ่งไม่ใช่แต่นี่คือสถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันพระมหากษัตริย์ มีรัฐธรรมนูญในหมวดที่สองให้การคุ้มครองอยู่ผู้ใดจะ ฟ้องละเมิดมิได้และมีกฎหมายอาญาเพื่อเป็นตัวกำหนดโทษเอาไว้ ซึ่งมันจะต้องสอดคล้องกันระหว่างหมวดสองของรัฐธรรมนูญกับกฎหมายอาญาที่ชื่อว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่ว่านี้แหละครับ มันจะสอดคล้องกันตลอดแหละครับท่านผู้ชมครับไม่มีมนุษย์หน้าไหนบนแผ่นดินนี้ที่เกิดขึ้นมาได้สัญชาติไทยเชื้อชาติไทยและแม่งคิดจะแก้รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่มี ไม่เคยมีครับท่านผู้ชมครับ มีแต่พรรคการเมืองพรรคนี้หรอกครับเจตนามันต้องการจะแก้หนึ่งหนึ่งสองให้ได้ แต่เวลามันไปบอกกับชาวบ้านมันไม่ได้พูดตรงๆนี่ครับไปบอกว่าอ๋อรัฐธรรมนูญเราจะยกร่างใหม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนึ่งหนึ่งสองโกหก โกหก ผมต้องพูดคำนี้ ผมเกลียดที่สุดคือนักการเมืองที่พูดความจริงไม่หมด นักการเมืองโกหกที่มันจบเลยนะครับคือฟังแล้วรู้เลยแต่ไอ้ประเภทที่พูดการความจริงไม่หมดเนี่ยมันจะพูดความจริงแค่ส่วนเดียวเท่านั้นแหละครับแต่มันไม่ได้บอกนี่ครับว่าเราจะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่โดยที่ยังคงยังไงยังไงก็ต้องคงหมวดหนึ่งหมวดสองเอาไว้เพราะฉะนั้นหนึ่งหนึ่งสองยังอยู่เสมอถ้ามันพูดอย่างนี้ท่านผู้ชมครับปรบมือให้มันได้เลย แต่มันไม่พูดหรอกครับมันบอกอย่างเดียวว่าอ๋อรัฐธรรมนูญไม่เกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสอง คุณไปพูดให้ควายฟังเนี่ยควายมันยังยิ้มเลยท่านผู้ชมครับ มันยังรู้เลยครับด้วยจิตสำนึกของความเป็นควายเนี่ยว่าสิ่งที่คุณพูดไปทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงเลย